ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด ก่อนจะฟังทัศนบอลวันนี้ขอฝาก account ดีๆแบบโคตรเสียนเรียกพ่ออามาเรียกป้าข้างบ้าน แอดไลน์มาที่ แอท เอส พี พี แปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ สวีดัสสวัสดีมาผู้ช้างตกมันเช่นเคย วันนี้ช้างตกมันจะพาพบคู่ระหว่างลีดพบอาร์เซนอลในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลาสองทุ่ม ลีดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลโดยเจ้าบ้านลีดฟอร์มของพวกเขายังคงย่ำแย่ครับห้านัดหลังสุดยังไม่ชนะใครเลย เป็นการเสมอสองแพ้ไปถึงสามเกมด้วยกัน ส่วนทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลผลงานของพวกเขาต้องบอกว่าจะเยี่ยมครับห้านัดหลังสุดเป็นการชนะ รวดทุกนัด มองดูแล้วเกมนี้อาร์เซนอลเหนือชั้นกว่าเยอะเฮียช้างหล่อมากฟันธงอาร์เซนอลมีเฮแน่นอนจัดไป ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมแอดไลน์ไปที่ แอท เอส พี พี แปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปมาพูดคุยกันได้นะครับ